สมมุติเรามีอย่างเงี้ยเฮ้ยเอาไปขายเซียนดีกว่าก็ได้2,000 3,000
เออเออ
ทุกคนนะเข้าใจว่าเดี๋ยวต้องไปขายเซียนพระอย่างเดียวไม่เข้าใจว่าอย่างเงี้ยเราอยู่บ้านน่ะ
อืม
เราสามารถทำเองได้แต่เราขยันนิดนึงแต่เราต้องศึกษาพี่
อืม
พระเป็นไง
มันเป็นพระที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยเราสามารถ
ใช่
แจกแจงเป็นเงินได้มากกว่าที่เราไปให้เขาเหมาอ่ะพูดง่ายๆดีกว่าพี่
เนี่ยกบสมมุติเรามีพระย่อยแบบเนี้ยเขาอยากจะขายพระมีพระอยู่ที่บ้านอยู่แล้วไง
พี่
วิธีการเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง
ผมแนะนำคนที่มีพระที่บ้านนะนำมาเลือกแล้วขายอย่างนี้เป็นองค์ดีกว่าพี่เพราะเหมาอย่างเงี้ยเต็มที่อย่างเงี้ย2,000แต่ถามว่าพี่ขายเป็นองค์องค์ละ150เนี่ยมีตรงเนี้ยตั้ง50-60องค์พี่ได้เท่าไหร่
อืม เออ อ๋อ
แต่เราต้องขยันคืออันดับแรกที่ผมจะบอกนะคือถ้าสมมุติเราขายใน Facebook อ่ะมันก็ขายง่ายแต่เราไม่รู้ราคาอันดับแรก
เออ
เราไม่รู้เลยเขาก็จะซื้อเหมาเราอย่างเดียว
เออเขาติดต่อโทรมาหามาขอดูพระหน่อย
อ่า ใช่ ใช่ ส่วนมากเขาจะเหมา
เราก็ไม่รู้ว่าพระเราราคาเท่าไหร่ล่ะ
ใช่
เขาบอกว่า10,000ได้ไหมเอา10,000ก็ได้เพราะพระไม่มีต้นทุน
อ่า ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ถามว่าบางองค์อ่ะมันมีราคาเราก็ไม่รู้บางองค์เล่น5,000 4,000เงี้ยเราไม่รู้เลย
แล้วจะทำยังไงถึงจะรู้
ผมอาศัยอาจารย์ พี่
อาจารย์ อาจารย์กู
กูครับ Google ก่อนอันดับแรก
อาจารย์กูเหรอ ต้อง Google
อ่า งั้นพี่จะรู้ได้ไงว่าพระเล่นยังไง
เอาเอาเอา ยกตัวอย่างเอาพี่โต้ง
อ่ะพี่โต้งพี่โต้งพี่โต้งอ่ะ
เมื่อก่อนพี่โต้งทำงานบริษัทใช่ไหมปลดเกษียณมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เป็นคนสะสมพระอยู่แล้วมีพระทั้งที่เราทำบุญมาบ้างใช่ไหมพี่
มีทั้งใหม่ทั้งเก่าปนกันมา
หรือไม่ก็
ใช่
เก็บไว้นานแล้วก็มี
ทีนี้มันเยอะใช่ไหมพี่ทุกวันนี้พี่โต้งทำไงระบายยังไง
คือเริ่มต้นเลยเนี่ย
อืม
ตอนแรกก็ไม่เป็น
ครับ
เราก็ต้องมาปรึกษาเพื่อนก่อน
อืมอืม
ใช่
มีเว็บมาตรฐานอยู่
อืมอืม
ตอนนี้ก็มีเว็บมาตรฐานอยู่ประมาณ 2-3 เว็บหลักๆเราก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อน
อืม อืมอืม
ใช่ใช่
เราต้องมีบัตรประชาชน ตอนนี้ขั้นตอนการสมัครสมาชิกเนี่ยเราสามารถเข้าในเว็บนี้ได้
อ่าอ่า อืม
โดยที่ไม่ต้องเป็นสมาชิกเนี่ยเราสามารถดู
ขายออนไลน์ใช่ไหมพี่
ขายออนไลน์เรา
ใช่ใช่
สมัครเขาเป็นสมาชิกปุ๊บ
อืม อืม
พอเราเป็นสมาชิกผ่านเขาอนุมัติมาเราก็เสียค่าตั้งพระตั้งประมูล
ใช่ใช่
อืม
องค์หนึ่งก็10 บาท
พี่
อืม
อันนี้เราก็ต้องมีวิธีการนิดนึงเราต้องไปถ่ายรูปคืออาจจะมีอุปกรณ์ที่ใช้โทรศัพท์เนี่ยถ่ายรูป
อืมอืม อ๋อ
ใช่ใช่พี่
แล้วพี่ต้องใช้โทรศัพท์นี้ถ่ายเลยใช่ไหม
ผมใช้โทรศัพท์ไม่ถ่ายผมก็มีอุปกรณ์ที่ซื้อไอ้ตัว
อ่า
stand มาตั้งนิดนึงก็ไม่กี่บาท
ครับ
ใช่ใช่พี่แล้วซื้อหลอดไฟ
ซื้อในเว็บเนี่ย เสร็จแล้วก็มีหลอดไฟมาขยายหน่อยคือเราปรับแสงให้ดูดีแต่ไม่ใช่หลอกให้สีเพี้ยนนะเอาให้ดูดีแบบดู
อ่า
ให้สมจริงหน่อย
สมจริงหน่อย
คือให้ดูชัดหน่อยเนาะพี่เนาะให้ดูชัด
ก็ให้มีด้านหน้าด้านหน้าด้านหลังด้านข้างอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
ให้เห็นต้องว่า
เห็นทุกมิติอ่ะมันจะตัดสินใจง่ายในการซื้อ
ว่าพระมันเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
ใช่พี่
พอเราลงไปสมมติเนี่ยเป็นเหรียญเนี่ย มันมีบอกอยู่สมมติมีบอกชื่อหลวงพ่อชื่อปีพศเราก็ระบุมาเลยว่าหลวงพ่อนี้สร้างปีนี้
อ่าอ่า
อืมอืม
ตั้งประมูลเราอาจจะตั้งไปสมมติเราไม่รู้ราคาเราอาจจะตั้งไปที่99 บาท
ใช่ใช่พี่
อ่าครับ
แต่ตอนที่คนมาเคาะเนี่ย เราไม่ตกไฟแน่นอน
อืมอืม
เพราะว่ามีหลายคนเข้ามาดู
อืม
คนที่ไม่รู้เขาอาจจะเคาะไปทีแรกอ่ะอ้าว 150
ใช่
อ่า
เราตั้งไว้อาจจะข้อทีละ30 บาทว่าอาจจะเป็น
อ่าอ่าครับ
ใช่ใช่
150 120
อืม
แต่ที่มีคนรู้ปุ๊บพระองค์นี้แพงเขาจะเข้ามาเคาะเบิ้ลบี
อืม อ๋อเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆคือไม่มีทางตกควายแน่นอน
มันเพิ่มเรื่อยๆมันจนกว่าจะไปถึงราคาที่ ไม่มีทางตก ไปถึงราคาจริงๆของเขาเลยอาจจะมากกว่าก็ได้เพราะมันแข่งกันอยู่หลายหลายคน
อ่า อ่าทั้งที่เราไม่รู้ราคาพระองค์นี้นะ
ใช่ใช่
ใช่เราไม่รู้
ใช่
พระองค์นี้อาจเราคิดว่า500อาจจะได้เป็นหมื่นก็ได้ใช่ไหมพี่
เพราะในเว็บเนี่ยมันจะมีสมาชิกเยอะเป็นพันคน
อืม
คนที่เข้ามาดูปุ๊บอ้าวเขารู้พระองค์นี้
อืม
พระสวยพระแท้ราคาอยู่ที่นี่นี่หว่าเขาก็ไปเคาะไปเรื่อยเคาะไปเรื่อย
อ่าครับ อ๋อ ก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเซียนเขารู้อยู่แล้วแหละเขาหาพระองค์นี้
ใช่เขาก็เล่น
ใช่ใช่
อยู่แล้ว
อยู่เขาเล่นอยู่เขาค้าขายในเว็บอยู่
อ่า เขา สมมุติว่า10,000เขาอาจจะเขาให้คุณ9,000เขาก็ต้องเอาไปขายเอากำไรแต่ดีกว่าเราไปขาย500
อืม ใช่ ใช่คือ
ใช่
ใช่ไหมพี่
ราคาคุณไม่ได้มาตรฐานแล้วราคาใกล้9,000บวกลบคุณอาจจะได้กำไรไปเพียบแล้วเพราะคุณซื้อมาไม่ถึงก็ได้หรือเป็นพระบ้านคุณไม่ได้ซื้อก็ได้
อ่า <laughs> เออ อ่า อ่าเป็นพระบ้าน
แต่มันจะมีมุมดี
ไม่มีต้นทุน
ไม่ต้นทุน
มันจะมีมุมดีอยู่อย่างนะพี่ถ้าพระองค์ไหนสวยอ่ะสมมติเขาจะไปใช้บูชาเนี่ยเขาซื้อเกินราคาเซียนอีกนะพี่
เออ อืม เออเออ
บางองค์ได้ราคาเยอะ
เขาชอบ
เอาคนใช้
นะ
สวยแชมป์
ก็มีคนใช้ก็มี
อ่าใช่ว่ามันมีโอกาสขายคนใช้ได้เพราะคนดูเป็นหมื่นพี่
อืม อ๋อคนที่มาร่วมประมูลเนี่ยมีทั้งเซียน
ใช่
มีทั้งคนใช้
ถูกต้องพี่ก็
อืม คือ
อืม
ถึงบอกไง
คนที่ชอบนักสะสมเขาก็มี
ใช่
นักสะสมก็คือเก็บรออนาคตก็มีใช่ไหมครับแต่ทีนี้ปัญหาพี่ปัญหาเลยคือว่าคนเขาไม่เป็นพระ
อืม แต่ ยกตัวอย่าง
วิธีการเขาจะ
แล้ว
อ่าอ่า
อย่างพระองค์เนี้ย
พระสังฆจายเนี่ยเราไม่รู้วัดไหน
ไม่มีชื่อไม่มีอะไรเนี่ยจะทำยังไงพี่โต้ง
อันเนี้ยตอนนี้ Google เขาก็มีเทคโนโลยี
ใช่
อ๋อใช้ Google
สูงเราใช้ Google สแกนเลย
มันสแกนได้
เอาทำไง
สแกน
เอาอย่างเช่นองค์นี้พี่โต้งรู้ไหมพระอะไรที่ไหน
รู้ว่าสังฆจายแต่ไม่รู้วัดไหน
ไม่รู้วัดแล้วทำไงเราถึงจะรู้ว่า
ไม่รู้พศ เราก็ต้องเปิดเข้าไปที่ Google
เป็นพระอะไร อ่าอ่า
ที่ Google เนี่ยมันก็จะมีไอตัวตรงค้นหาเนี่ยมันจะมีกล้องอยู่
อ๋อ
เนี่ยเราก็กดไปเนี่ยมันก็จะ
ใช่
อ่า
มี
พี่
อ่าสแกนแล้ว
สแกนปุ๊บ
ใช่
ก็
สแกนเนี่ย
อ่า
สแกนออกมาเรากดตัวนี้ไป
กด ชัตเตอร์ค้นหาพี่
อ่า
มันก็จะขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ่า
เป็นพระสังฆจาย
อ่าแล้ว
อาจจะไม่ตรงก็ได้อาจจะตรงก็ได้บางทีมันก็บอก
เราก็ดูรูปให้ตรงเนาะเพราะมันจะขึ้นมาเยอะ
รู้ไอ้ตรงหล
ใช่
วงพ่ออะไรครับ
อืม
แต่บางที่มันก็บอกพระไม่รู้ที่แล้วก็ลงเป็นพระไม่รู้ที่อะไรก็ว่าไป
กรณีหาที่ไม่ได้
หาที่ไม่ได้
ลงแบบไม่รู้ที่เลย
ใช่ ใช่
ก็ลงไปเลยพระไม่รู้ที่
เออ
ลงลงกระทู้วัด
ครับ
แต่คนที่เขารู้คนที่เขารู้เป็นสมาชิกเข้ามาดูเดี๋ยวเขาไปเอง
ใจได้เลยนะพี่แบบเนี้ย อ่าถ้าเขาดู
อ่ะ
แล้ว
เป็นอ่ะ
เอาตัวอย่างที่หาง่ายๆเอาเหรียญนี้เอาพี่เอาเนี่ยเราไม่รู้ราคาด้วยอ่ะเรา
ไม่รู้เนี่ยเราสมมติเรารู้หลวงพ่ออันนี้ดูรู้หลวงพ่ออะไร
อ่า
อันนี้หลวงปู่ดุล
หลวงปู่ดุล
เหรียญหลวงปู่ดุลเอา
หลวงปู่ดุลพศอะไรเราก็ดูเดี๋ยวพศ18นะ
อ่า
อืม
อ่า
เราอยากรู้ราคา
เราก็ search เข้าไปในนี้เลยว่าเหรียญหลวงปู่ดุลหลวงปู่ดุลปี2518
อ่ะ อ๋อ search ใน Google แล้วก็ดูว่า
เดี๋ยว search ใน Google เลย
ใช่
เขาไอ้คนที่เขาขายก่อนเราอ่ะ
ราคาแล้ว เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เรา
ใช่
ราคาเท่าไหร่
ก็ดูสักสองสามเพจก็ดูที่
อ่าเป็นราคาประมาณ
มันอาจจะมี ประมาณ
ประเมิน
ประมาณ
เราก็รู้แล้ว
พี่
อ่า
แต่มันต้อง
แล้วเราก็ต้องดูสภาพพระเราเทียบกับ
ใช่ใช่
ใช่
ที่เราเห็น
พระไม่สึกนะสวยแชมป์นะดูแล้ว
อะไรอย่างนี้สแกนได้ไหมพี่ลองพี่โต้งลองสแกน
อันนี้ก็สแกนได้ถ้าอยากสแกนเราก็สแกนได้
อ่าสแกน
แต่คนสแกนนะที่สำคัญนะ เวลาปิดพระไปเนี่ยพี่ต้องดูพศด้วยนะบางทีปิดไปปี 2553เนี่ยเป็นราคาเก่าอะพี่
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วหมายถึงว่า
อ่าแล้วพี่ก็ต้องดูราคาที่มันเป็นประมาณสักปี67
อืมอืม ดูข้อมูลอัปเดตด้วย
อ่า ใช่อยู่ดีๆเราจะไปขายแพงเหมือน
นะ
อันนี้มันก็บอก
คนอื่นเขาก็ไม่ได้
นี่มันก็บอกเลยพอสแกนเดี๋ยวบูดุลเนี่ยเหรียญรุ่นสองของบูดุลปี2018เนี่ยบอกตรงตรง
อ่า
อ่า
เปี้ยเลยลองดู
อ่าเอาราคาเท่า
ใช่
เนี่ย
ไหร่ที่เขาลง
อ่า
ราคาเราก็ดูเข้าไป search ดู
ไว้อ่ะ ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างนะ
อันนี้อาจจะเคาะอยู่ที่ประมาณ1,600 บาท
อ่าเห็นไหมเนี่ย
ใช่
อืมอืม
องค์นี้เราก็รู้แล้วว่าประมาณพันกว่าบาท
อืม อ่า
ใช่ไหมล่ะ
เราก็ตั้งประมูลไปที่1,100ก็ได้
ทีเนี้ย
แยกเคาะเท่าไหร่ก็ว่าไป
ทีเนี้ยเรามีกี่องค์เราก็ใช้วิธีนี้แหละเพราะเราอยากรู้ราคาใช่ไหมพี่
ใช่ ในการหาข้อมูล
ถ้าเราขยันเราก็ดูทุกองค์เลย
อืมดู
สมมติ
ใช่
ว่า
ว่าคุณมีพันองค์คุณอาจจะดูวันละ10องค์
ใช่
อืมอืมค่อยๆคัดไป
20 องค์ แล้วก็แยกไป่ว่าองค์นี้หลักร้อยนะองค์นี้
ใช
อืม
ไม่เล่นนะ
อืม
ถ้าไม่เล่นก็คือว่าในนั้นก็จะไม่มีราคาบอกหรือพี่หรือว่าไง
ใช่ใช่ก็คือ
อืม
มันอาจจะมีแต่มันน้อยถูกอ่ะอาจจะเป็นหลักร้อยอย่างเงี้ยหรือหลักสิบอืมแยกเอาไว้
อ่าอ่า อ่าเราก็แยกไว้นะ
ใช่ใช่
เออ
อ่าดีกว่าเราไปเหมากองอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืมใช่
แล้วพระที่เราแยกไว้เยอะๆสมมุติว่าเป็นภาคใต้นะเงี้ยพระภาคใต้สัก10
เออ
เหรียญผมก็จะลงวัดใจ10 เหรียญเป็นหลวงพ่อนั้นเลย
อ๋อหมายถึงว่า
ที่ไม่เล่น
ราคาไม่แพง
อ่าราคาไม่แพง
คือองค์เดียวมันขายไม่ได้
ขายไม่ได้แน่นอนพี่
เราก็ขายทีละ10องค์เลยลง10องค์เลยใช่ไหม
ใช่ 10 องค์รวมทีเดียวเลยแล้วเขาอยากไปบูชาก็ให้เขาเคาะไปดีกว่าเราเอาไปทิ้งอะพี่ดีกว่าเอาไปให้เขาเหมาถูกๆยังไงได้แน่นอนแล้วเนี่ยพระสไตล์เนี่ยนะ
เออ อืมอืม เออเออเออ อืม
บางเราก็อันดับแรกนะเราเช็คเสร็จเราต้องดูด้วยว่ามันใกล้เคียงว่ามันเก๊หรือแท้ด้วยนะพี่เพราะของปลอมมันก็มี
อืมเราก็ต้องรู้ด้วยอันนี้สำคัญเลยแหละ
เราก็ต้องศึกษาจากรูปใช่
ในนี้มันก็มีอีกอันหนึ่ง
อืม
เขาก็มีบอกหมดแหละ
เข้าไปที่ YouTube ก็ได้เขามีคนอธิบายเลย
ใช่
อ๋
เลย
มีรูปพระดูเออ
อ ถ้าพระมันมีราคาหน่อยเราก็ต้องดูอีก
อืม
ต้องเช็คหน่อยพี่
ทีว่าแท้หรือเก๊
อ่านี่ก็ไปที่
ใช่
อืมอืม
YouTube ก็จะมีอ่านเข้าอธิบายหมดเลย
เราก็
อ่าอ่าอ่า
อืมมีอ่านสอนหมดเลยอืม
ต้องศึกษาพี่
หาความรู้จาก YouTube
อืม
ใช่
หรืออืม
เนี่ยตอนหัดเล่นใหม่ๆผมก็ทำอย่างเงี้ยพี่พอทำเรื่อยๆเดี๋ยวพอดูชินเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะชินตาไปเรื่อยๆพี่
ใช่ พอเราดูถูกถูกจุดถูกคนเนี่ย
ใช
ค่รับ
ส่วนใหญ่เขาก็สอนพระแท้หมด
อืมอืมอืมอย่าไปดูที่ก็ที่
เราจะไปดูไอ้เว็บที่ไม่ได้เออไม่
ใช่
เขา อ่าเออเราอย่าไปพูดถึงเขาเลย
เออไม่รู้
เนี่ยแล้วพักกล่องอย่างนี้นะเนี่ยถ้าเนี่ยผมก็ลงขายเป็นพักกล่องนี้อย่างนี้ก็ขายได้แล้วพี่
อืมอืม อ่าอย่างนี้
ขายได้สบายเลยเนี่ยอย่างคนเขานับถืออย่างเงี้ยเขาว่า
อืม อ่ะกบลองดูอันนี้พี่ยกตัวอย่างสมมติเนี่ย
องค์ อ่า
เราซื้อเหมาราคา3,000
3,000 นะ
เราได้กำไรไหมชุดเนี้ย อ่ะ
ชุดนี้ได้กำไรแน่นอนถ้าสำหรับคนที่ไม่เป็นพระเขาก็ว่าจะแพงนะพี่แต่สำหรับผมพอมองดูเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยก็ขายได้แล้วเนี่ย
อืม อ๋อ อืมอ่า
เนี่ย หลวงพ่อคูณเนี่ย
ยกตัวอย่างกบยกมันมา 3,000กบจะได้ทุน
เนี่ย เนี่ยแค่นี้เนี่ยหนองตำลึงอย่างเงี้ยก็องค์ละ1,000 กว่าบาทนะ
อ่าพัน
หลวงพ่อคูณตอนเนี้ยเมื่อก่อนพันกว่าเนี่ยอาจจะเหลือหลักร้อยเพราะว่าตามเนี่ยหลวงพ่อคงนี้ก็น่า
อ่าหลักร้อย ตีไป 200 อ่ะสององค์นี้ได้เท่าไหร่แล้วกบ
ใช่ ใช่ สององค์นี้ก็1,000อ่ะ
ตีไป1,000แล้วอ่ะเหลือ
เนี่ย
นี่
ทุนอีก2,000
ก็ได้แล้วหลวงปู่หงได้
หลวงปู่หงก็เนี่ยสี่
อันนี้ก็
แล้ว
เมื่อก่อนองค์ละพันกว่าบาทตอนนี้น่าจะ 400-500
300 ตีไป300 1,300แล้ว
เนี่ยอย่างนี้ก็องค์ละพันแล้วพี่
อันนี้ก็เฮ้ย2,000อันนี้ก็แค่นี้ก็ได้ทุนแล้วเด็
ใช่ ใช่หลวงพ่อคงเนี่ยพี่
ที่เหลือนี่ก็กำไรเลยเนี่ย
กำไรแล้วแล้วก็คัดอีกกำไรมากอีก
ใช่แต่พี่ก็ต้องดูอีกบางอย่างในเนี้ยก็ไม่เล่นพี่ก็ต้องเอามารวมขายแบบผม
อืม ไม่เล่น ไม่เล่นก็แยกออกไป
ถามว่ากำไรเยอะไหมมันก็ไม่เยอะหรอกแต่ถามว่าแปสมมุติอ่ะพี่แปก็เหมา3,000พี่ขายแค่เนี่ยแค่กองนี้พี่ได้ทุนคืนแล้วใช่ไหม
เออ เออได้ทุนคือกรณีที่เราขายเอง
อ่า อ่าใช่
แต่ในกรณีนี้มันมีพระเก๊
อืม
ใช่
เราก็อย่าขายนะ
เออพระ
อันนี้
ใช่ใช่
เกพระ
ก็ต้องแยกออกไปนะ
ใช่พี่
เกห้ามขาย
อย่าไปขายเนี่ยเสียชื่อเรานะใช่ไหมอันนี้สำคัญนะ
ใช่เสียชื่อ
อืม
ต้องคัดทุกไปนะ
สำคัญ
เนี่ยอย่างเงี้ยขายได้ทุกอย่างดีกว่าเขาเหมาอ่ะ
อ้าวแล้วเครื่องรางอ่ะกบเครื่องรางเงี้ยเครื่องรางนี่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 อย่างนี้อย่างสิงห์เนี่ยเอา
เครื่องรางข้างในก็ขายได้พี่ เนี่ยสิงอย่างเงี้ย
ก็เหมือนกันก็หาข้อมูลใน Google เหมือน
อย่างเงี้ยลงได้ไหม
ใช่พอหาเสร็จ
กันเขาก็มีเล่นอยู่
แต่ถ้าผมขายอ่ะถ้าเราดูแล้วมันไม่ใช่ผมจะขายวัดใจไม่รู้ที่
อ๋อเราลงไปว่าไม่รู้ที่
ใช่
ให้คนที่เขารู้มาซื้อ
ใช่เพราะถ้าเราบอกว่ารู้ที่ระบุปุ๊บแล้วมันไม่ใช่เราก็เสียอีก
เออเออเราก็เสีย
บางอย่างเราเครื่องรางเนี่ยผมไม่ถนัดผมก็จะลงไม่รู้ที่
เครื่องรางนี่เขาก็จะมีช่องเครื่องรางโดยตรงเราก็ลงไปช่อง
ถูกต้อง
อืมอืมอืม
นั้นไป
ใช่พี่
อืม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 
ผมถึงบอกไงเรามาซอยตรงเนี้ย
อืมค่อยๆขาย
ได้เยอะอะพี่
เออได้เยอะกว่า 3,000เนาะ
ถ้าเหมา 3,000น่ะคือ
อืม
อย่างเงี้ย คนไม่มีความรู้ก็ขายได้เพียงแต่เราศึกษาก่อนที่เราจะไปลงแล้วเราก็สมัครเว็บ
อืม อืม
ใช่ไหมพี่เดี๋ยว
คือให้ทุกคน เข้าใจว่า
ใช่
คนขายพระจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าจะต้องมีเก่งกาจเรื่องพระ
ใช่
ถูกต้องพี่
หรอก แต่ว่าเขาต้องขยัน
ขอให้รู้ช่องทาง
ใช
ต้องขยัน่นะถ้าทำแบบนี้ใช่ป่ะ
อย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆใจเราต้องรักที่จะศึกษาตรงนี้ด้วยพี่ถ้าอยู่ดีๆเราสมมุติเรามีอย่างเงี้ยเฮ้ยเอาไปขายเซียนดีกว่าก็ได้2,000 3,000
อืม เออเออเออ
ทุกคนนะเข้าใจว่าเดี๋ยวต้องไปขายเซียนพระอย่างเดียวไม่เข้าใจว่าอย่างเงี้ยเราอยู่บ้านน่ะ
อ๋อ อืมอืม
เราสามารถทำเองได้แต่เราขยันนิดนึงแต่เราต้องศึกษาพี่
อืม เออค่อยๆเรียนรู้
ก็เป็นงานอดิเรกไปเป็นงานอดิเรกไป
เป็นงานอดิเรกเราก็ทำอย่างอื่นควบคู่ไป
ใช้เวลาว่างไป
อืม
ก็ผมบอกว่าอย่างเงี้ยผมชอบพระย่อยมาก
อ๋อ อืมอืม
เพราะ พระหลักบางอย่างอะกำไรน้อยมากพี่เบียด
เออ สมมุติเรามีงานประจำเราก็ทำงานประจำ
ใช่
เป็นงานอดิเรกไป
ไปด้วยได้เพราะอันนี้มันใช้
ใช่
มันไม่ได้ทำทั้งวันเนี่ย
เวลาแป๊บเดียว่แค่ถ่ายรูปใช่ไหมพี่
ใช ใช่ ใช่
เราฝึกถ่ายรูปนิดนึงปรับนู่นปรับนี่ไปนะเดี๋ยว
อืมอืม
มันก็แค่นี้เองแล้วก็ถึงเวลาเขาโอนมาเราก็แพ็คไปส่งแค่นั้น
มันก็
มัน
เอง
อันเนี้ยพอเราทำไปเนี่ยองค์แรกอาจจะติดเหตุขัดองค์ที่สองที่สามก็ชินแล้ว
ใช
พอเส่ร็จแล้ว
อ๋อ
พี่
เนี่ยเขาก็จะมีระบบการโอนเงินมาถ้าไม่โอนมาเราไม่ต้องส่งพระถ้าโอนมาเมื่อไหร่รับเงินเรียบร้อยเราก็กำหนดส่งพระภายในกี่วันเราก็
ถูกต้อง ใช่
อืม
ใช่
แพ็คไปตามระบบจะส่งไปรษณีย์แบบไหนก็แล้วแต่เรา
อืม
แล้วคืออันเนี้ยมันต้องศึกษาพี่แต่ผมนึงบอกแนะนำคนที่มีพระอย่างเนี้ยลองศึกษาแล้วขายแบบนี้ดูก่อน
เราเริ่มต้นก่อน
เออ
มันเป็นแบบง่ายๆอ่ะพี่สบาย
คือพูดง่ายๆเราอยากให้คนที่มีพระเยอะๆแล้วไม่รู้จะทำไงอะ
ๆใช
ไม่รู้จะขายที่ไหน
่
มาฝึกทำเองเพราะว่ามันไม่ใช่
ใช่พี่
มันมีช่องทางอยู่
เรื่องยากเพียงแต่ว่าคนน่ะไม่รู้เนาะพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถูกต้องพี่
อืม
ไม่รู้จะทำไงไงเริ่มต้นไม่ถูก
อืม
ถามว่าจะให้ไปวางขายตลาดนัดมันก็ ช่าเราองค์40-50 บาทเหมือนเดิมพี่
ไปวางตลาดนัดก็เราก็หลุด
ไป
หลุดอยู่ดีอะเพราะเราไม่เป็นนะฮะ
อยู่ดีเพราะเราไม่รู้ราคา
ใช่
ผมนึงบอกไงใช่
อันนี้ก็คือว่ามันเป็นระบบประมูลไงที่เรา
อืม
ใช่
แนะนำให้ทำเนี่ย
ใช่
เราไม่จำเป็นต้องรู้ราคาพระแต่ว่าเราจะได้ราคาที่ไม่ตกควายอ่ะที่เขาเรียกว่าไม่ตกควายเพราะว่าคนที่ประมูลเนี่ยเข้ามาดูเป็นร้อยอ่ะเขารู้ว่าพระรุ่นนี้เล่นเท่าไหร่เขาก็
ใช่พี่
ใส่ราคาไป
ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะ
คือแต่ละคนมุมไม่เหมือนกันพี่เออมุมคนนี้สูงกว่าเขาก็จะเคาะสูงกว่าเขาก็มีมุมขายของแต่ละคน
อืม อืม เออแต่ถ้ากลับกันกับการที่เราไปวางขายหรือว่าไปโพสต์ขายเนี่ยเขาโทรมา
ใช่ไหมพี่
อ่า
เออ
5,000ได้ไหม
อ่าใช่
อะไรเงี้ยเราไม่รู้เราคิดว่าได้เยอะแล้วเราอาจจะจริงๆองค์นั้นอาจจะได้เกินเยอะก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่พี่
อืม
อ้าวในกรณีเนี่ยโทรอ่ะบางคนเฮ้ยอันนี้ไม่สวยตินู่นตรงนี้แต่ซื้อให้ถูกลงแต่พอเราไปลงเวฟเนี่ยมันกลับกันเพราะคนเห็นเป็นหมื่น
อืม อืม เออแล้วอีกอย่างหนึ่งกบ คนน่ะชอบมองว่าพระหลักร้อยหลักอะไรเนี่ยมูลค่าไม่เยอะ
ใช่
ชอบมันเหมือนกับว่าเออแต่จริงๆอ่ะหลักร้อยก็จริงถ้าคุณมีเป็นพันองค์อ่ะร้อยหนึ่งเท่าไหร่ลองคูณดูดิ
โอ้ก็ผมนึงบอกไงผมขายวันละ10
ใช่ไหม
แสนแล้ว
กล่องอ่ะ
ก็เห็นไหม
ใช
อืม
พี่
่พี่
ได้เป็นแสนแล้ว
ถ้าคุณมีพระอยู่บ้านพันองค์เนี่ย
อืม
คุณคิดว่าหลักร้อยใช่ไหมไม่เขาบอกว่าพระไม่มีราคาพี่พระหลักร้อยแต่ร้อยคูณพันนะบางคนมีเป็นหมื่นองค์นะพี่ใช่ไหม
อืมใช่
ใช่พี่
เพียงแต่ว่าคุณอย่าไปขายทิ้งทีเดียวค่อยๆขาย
คือองค์ที่เราชอบเราก็เอาใส่ไว้ใส่คอไว้องค์ที่ดูแล้วมันเป็นแบบยังไงมันเป็นสินทรัพย์อ่ะ
อ่าอ่า
ใช่พี่
อ่า
ช่วงหนึ่งเราไม่มีเงินขาดสนเราก็ต้องหาทางออกเออให้มันแต่ว่าทำไม่ผิดพลาดไม่ผิดเนี่ย
อ่า
มันไม่ได้บอกนี่ว่าเราค้าขายพระใช่ไหม
ใช่มันเป็นพระที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยเราสามารถ
ใช่
แจกแจงเป็นเงินได้มากกว่าที่เราไปให้เขาเหมาอ่ะพูดง่ายๆดีกว่าพี่ผมถึงชอบซื้อแต่พระย่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็เหมามา
เอาแล้วทำเนี่ยพอ
เอออย่างนี้กบอันอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่นอันนี้กบเหมามาเลย
1,500เนี่ย อันเนี้ยใน Facebook เขาส่งมาขายผม1,500 บาท
พันนะอาลองกบลองแกะดูดิว่ากี่องค์กบจะได้ทุนไหมอ่ะ1,500อ่ะถ้า1,500จะได้เท่าไหร่
อ่ะเนี่ย ผมก็มาแกะเขาส่งมาให้ผมเลยเนี่ย อ่ะ
ถุงนี้
อืม
อ่ะ กบมองว่าไงก็กำไรอยู่แล้วใช่ไหม
มองว่ามีกำไรแต่ต้องขยันหน่อยนะเนี่ยอย่างเงี้ยมัน
อ่ายกตัวอย่างอ่ะ
ผมก็ไม่ได้ดูแล้วเพราะน้องเขาส่งมาอย่างนี้ผมก็ซื้อมาทั้งอย่างนี้เลยเนี่ย
เออ อ่าอย่างองค์นี้ได้เนี่ยได้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้หลักร้อยพี่
อ่าหลักร้อยแล้วอ่ะ
อ่า
ก็1,500หลักร้อยห้าองค์
ใช่มาขายได้หมดอะพี่
เนี่ยร้อยสอง
อืม
ผมก็ไม่ได้ดูพระเลยนะเนี่ย
ร้อยแล้วปีนี้ปี 37ของมุมบนเนี่ย
อ่า อ่า
ใช่
ได้แล้ว
มันเป็นเนื้อเงินก็จริงอ่ะแต่ว่าเนี่ยอย่างนี้ก็หลักร้อยเนี่ย
อ่า อ่า
เนี่ยหลักร้อยพี่
อืม
ร้อยนี่ก็อ่ะลงมาเก้า
คือแต่ในเนี้ยมีจำนวนไงและอีกอย่างนะที่ผมจะแนะนำนะ
ตลับ
เออเออ
ขายได้
กรอบที่เป็นเงินแท้นะสามารถลงขายในเว็บได้เป็นพันนะถ้าเป็นงาน
อืม ขายได้ขายได้
เอ้าเหรอ
เปอร์เซ็นต์ดีๆจริงๆพี่
เอ้า
อันเนี้ยกรอบเงินเนี่ยขายได้อีก
บางเอ้ยพี่เห็นบางที่อ่ะ ถ้าไม่แท้นะแต่เขาใส่ตลับเงินไว้ตลับพุกอะไร
ตับแท้
นั่นแหละ
พวกเนี้ย
ขาย
อ๋
ซื้อได้เราซื้อ
ได้
อ
มาแล้วเราก็แกะแต่อย่างเงี้ยเขาเรียกแปะตังค์ขายไม่ได้
อืมต้องเป็นเงินเราต้องดูเป็นเงินนะ
ต้องเป็นเงินพี่ ต้องดูเป็นเงินแล้วเปอร์เซ็นต์ดี
คือตลับเงินก็ขายได้หลักร้อย
ขายได้ขายได้
ถ้าพี่ไป ถ้าพี่ไปเลี่ยมใหม่อ่ะมันก็ต้อง2-3,000 บาทเพราะค่าแรงก็พันกว่าบาทแล้ว
แสดงว่าบางทีตลับเงินแพงกว่าพระอีกดีทั้งนั้นอะ
ถูกต้องพี่โอ้ผมถึงบอกไง
อ๋อ
เอาเรียกผมว่า
อุปกรณ์ที่ใส่พระมาบางอย่างมีราคาหมดนะพี่
อ๋อทุกอย่างขายได้หมด
อย่างตลับพุกอ่ะถ้าตลับพุกดีๆพี่ก็สามารถลงขายได้อีก
อืม เออดูดิ
ของผมบอกไงคนที่มีอ่ะ
ก็คืออืม
ต้องเช็คของที่บ้านให้ดีก่อนอย่างสร้อยอย่างเงี้ยถ้าเป็นเงินก็ลงขายได้อีกพี่
อืม อืมเอาดูดิบางทีเราเห็นเก่าเราให้เขาฟรีด้วย
ใช่ ถูก ใช่พี่บางคนคิดว่าไม่มีราคาเนี่ย
อืม
อย่างนี้ก็ขายได้แล้วพี่เนี่ย
เอออ่าองค์นี้ก็รอดแล้วมั้งเนี่ย
อ่า ใช่หลวงพ่อกลวยแหละพี่
อ่าองค์นี้ก็พันหนึ่งแล้วอ่าเหลืออีก500
อ่า เมื่อก่อนนะแพงกว่านี้เยอะเลยพี่
อืม
โอ้แต่มันจำนวนเยอะต้องไปเทดูที่บ้านก่อนพี่ เยอะ
<laughs>
เนี่ยหลวงปู่งกอย่างนี้ก็พอได้พี่
ถ้าอย่างนี้กบขายเดือนหนึ่งหมดไหมเนี่ย
ผมอะลงวันละ10 องค์ทุกวันนะพี่
อ๋อก็อยู่ได้เป็นเดือนแล้วเนี่ยอันเนี้ย
อ่า ก็คือผมก็ซื้อทุกวันอะถ้ามาราคาแบบเนี้ยเพราะว่า
อืมอืมอืม
ผมมองว่า ยังไงคือขายได้ทุกชิ้นเนี่ยแต่ต้องใช้เวลาวันละนิดละนิดละนิดพี่ก็เหมือนกันพี่
เออ เออเออเออโอเค เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วหมายความไอ้คลิปนี้เราอยากจะบอกว่าถ้าเรามีพระที่บ้านน่ะการที่เราจะให้เขาเหมาอ่า
อ่า ถูกต้องพี่ ให้เขาเหมาถูกๆอ่า
ให้พิจารณาดูว่าเราจะให้เขาเหมาเอาเงินทีเดียวโดยที่เราไม่รู้อะไรหรือว่าเราจะหัดขายแบบทดลองขายมันมีช่องทาง
ใช่ใช่พี่
เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงว่าช่องทางมีแบบไหนบ้างนะ
ใช่ใช่
โอเคโอเค